สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ
อ่ะทุกคนพร้อมไหม
สวัสดีพี่นะคะ
สี่สาม
สามสอง action
พิธีกรวันนี้รู้สึกทำได้ดีมากตั้งแต่เปิดตัวอะไรเป็นยังไงบ้างแถลงข่าวกับพี่ๆก่อนเออ
ก็ตอบตรงๆว่ายังทำไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับก็มีพลาดบ้างด้วยความที่แบบเราเป็นมือสมัครเล่นนะครับต้องกราบขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยรวมไปถึงผู้บริหารนะแต่เราเต็มที่แล้วครับ
เราทำเต็มที่แล้ว
ด้วยความที่เราออกนอกสถานที่และก็เป็นพิธีกรครั้งแรกก็เลยอาจจะมี โรคนิดหนึ่ง ซึ่งตัวหนังสือมันถูกแล้วแต่เราเป็นคนอ่านผิดเองผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยอะลูก
จ๋าตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลยแล้วก็คืออยากจะบอกว่าครั้งแรกก็เป็นเอ่อพิธีกรด้วยกันครั้งนั้นว่าตื่นเต้นแล้วครั้งนี้ตื่นเต้นกว่ากลางลานไอคอนสยามเลยตื่นเต้นค่ะแต่ก็คิดว่าเราก็ทำออกมาอย่างเต็มที่ค่ะผม
ใช่ ครับ ครับ
งานละครกับงานพิธีกรอันไหนยากกว่ากัน
พิธีกร
ตอบไม่คิดเลย
เราไม่กินเลยคือจริงๆต้องนับถือพี่ๆที่เป็นพิธีกรกันมากๆเลยค่ะคือต้องมีความแบบว่าเป็นไหวพริบต่างๆเยอะมากแล้วก็ต้องโฮเวทีให้อยู่หมัด มากๆเลยเราก็ต้องไปเตรียมตัวเดี๋ยวเราไปเข้าคอร์สกันดีกว่าเพื่อความเป็น
ครับใช่ฮะ
professional มากกว่านี้รับรองค่ะ
ครับ
เต็มที่แน่นอนแต่วันนี้เราก็ทำเต็มที่ค่ะ
พี่ยูล่ะคะ
อยู่ละฮะ อะไรยากที่สุด
พี่ยูล่ะอะไรยากกว่า
ยากที่สุดเหรอ โอ้โห ยากกว่าเนาะ
อ่า
อะไรยากกว่าก็ต้องเป็นพิธีกรเนี่ยเพราะว่าณตอนนี้เราก็ผ่านการแสดงมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่พิธีกรเนี่ยเราเพิ่งผ่านมาแค่สองสนามเอง
อืม
ครับก็ก็เลยอาจจะยากกว่าแต่ถ้าฝึกเรื่อยๆก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
ใช่จริงๆต้องขอบคุณโอกาสผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ด เอชดีเนาะ
เรียกว่าในอนาคตอาจจะเป็นทางใหม่ของเราหรือเปล่า
เออ
มันก็ไม่แน่เหมือนกันครับ อนาคตอาจจะเป็นพิธีกรเบอร์ต้นๆของประเทศก็ได้
เย้
ก็ไม่แน่นะครับผมอยู่ที่การฝึกฝนและความตั้งใจครับ
อ่า อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการเวทีออกมาข้างนอกแล้วเห็นน้องๆแต่ละคนที่เข้าแข่งขันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เห็นน้องๆก็มีความมั่นใจมากต่างจากผมที่ไม่มีความมั่นใจเลย นะฮะก็ ก็ก็รู้สึกดีใจกับน้องๆนะครับที่ที่ผ่านเข้ารอบมาถึงสามสิบหกเลยสามสิบสองคนสุดท้าย
บ้าง
ก็ทุกคนก็เต็มที่กันมากๆตั้งใจกันมากๆแล้วเห็นแววตาน้องอ่ะเราก็รู้สึกว่า น้องน้องตั้งใจและน้องอยากจะเป็นที่หนึ่ง เกือบแทบจะทุกๆคนเลย
อืม
ใช่
ใช่
อืม
คนแบบ
พิงพลอยล่ะคะในฐานะรุ่นพี่เวทีนี้ด้วย
โอ้ยจริงๆดีใจแทนนะคะดีใจแทนเวที ThaiSuperModel สองพันยี่สิบสี่ มากเพราะว่า เรายังนึกถึงตอนที่วันที่เราได้ร่วมประกวดได้อยู่เลยคือมันตื่นเต้นมากแล้วก็คิดว่าโอ้เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้คือเก่งมากแล้วก็มีความเป็น professional มากๆเลยคือเหมาะสมกับเวที ThaiSuperModel มากๆ
อื
อืมค่ะสุดท้ายค่ะฝากชวนแฟนๆดีกว่ารอติดตามวันจริงที่ final วันที่สองตุลาค่ะ
ค่ะ ใช่ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันที่ สอง ตุลาคมนี้เนาะก็จะเป็นวัน final ตัดสินของ Thai Super Model นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ สามสิบสอง คนด้วย
ซึ่งวันนั้นผมไม่ได้เป็นพิธีกรนะฮะ
อ่า
เพราะว่ามันใหญ่ฮะ มันใหญ่เกินไปครับ ผมได้แค่แถลงข่าวฮะ วันจริงก็อาจจะเป็นรุ่นพี่ที่มีความ
เออ
professional นะครับ ไม่ต้องหวังเห็นผมในวันนั้นนะฮะ
เราอาจจะได้ไปร่วมเวที
ไม่พี่ยูอาจจะมาเชียร์
ฮะ
ก็ได้เออไปเชียร์
ไงมาเชียร์มา
อาจจะอาจจะเป็นทางนั้นซะมากกว่าครับผม แต่ไม่ได้ขึ้นเวทีแน่นอน
ฝากฝากอาชวนชวนกำลังใจดีกว่า
โอเคครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ รวมไปถึงแฟนคลับนะฮะที่กำลังเชียร์น้องๆทั้งสามสิบหกเออสามสิบสองคนนะครับ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ถึงวันที่สองแล้วก็มาเชียร์กันเยอะๆในวันที่สองตุลาคมนี้นะครับผม ถ้าใครไม่ได้มาดูที่ True Icon Hall เนี่ยก็เปิดโทรทัศน์ช่องเจ็ดได้ครับ เชียร์ไปพร้อมๆกันกับทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะขออนุญาต insert แป๊บนึงนะ
search ก่อนแป๊บหนึ่งก็กด insert ได้เลยใครติดตาม
insert เขาดาวสิบเก้าแปด
ต้องการแล้ว
พี่น้องเอาถ่ายสวยๆขยับออกจากนี้ไหม
ได้มุมได้มุม
อ่า ได้ค่ะโอเค
โอเค อ่ะใครต่อไหม
ขออนุญาต
ท็อปมาเลยเรียบร้อยขอบคุณทั้งสองมากลูกขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขยับนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ เอามาเลยท็อปมาเลย
ขยับด้าน